พี่แจ็คสายหวานอากาเซ่เอ็นดูจัดหนักเค้กชานมไข่มุก เพิ่งเห็นเดินสาย world tour คอนเสิร์ตอยู่ที่ประเทศอินเดียเมื่อต้นอาทิตย์ เผลอแป๊บเดียวนักร้องซุปเปอร์สตาร์แจ็คสันหวัง หรือพี่แจ็คของแฟนๆชาวไทยก็ย่องมาไทยแลนด์อีกแล้วจ้ะ แล้วมาหนนี้พี่แจ็คก็ไม่พลาดสร้างความน่าเอ็นดูให้เหล่าอากาเซ่กรี๊ดคอแตก เมื่อทีมหวังพากันย่องเช็คอิน ร้านดังย่านสยามสแควร์ จัดหนักจัดเต็มมื้อดึก งานนี้พี่แจ็คทานของหวานซะฟิน จนเกิด react happy ให้แฟนๆแห่แชร์ทั่วโลกโซเชียล เพราะพี่แจ็คจัดทั้งเค้กทั้งชานมไข่มุกเสือพ่นไฟ มาสายหวานขนาดนี้ มารอบหน้าสาวไทยเตรียมส่งชาไข่มุกให้ทานรัวๆแน่